เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
นี่ นายพูดบ้าอะไรอ่ะ พี่ยูนจะตายได้ยังไงฮะ ฉันไม่เชื่อหรอก
โอ้ ผมบอกแล้วอยู่ตายแล้วก็ตายแล้วสิครับ
เดี๋ยวนะ
คุณจีนครับ น้าพลพลทั้งคนนะครับ สงสัยคงไม่อยากจะคุยอะไรหรอกมั้งครับตอนนี้
พี่ยูนเขาตายจริงๆเหรอเนี่ย
คุณจีนใจเย็นครับ
จีน แต่ฉันไม่เชื่อพี่ยูนจะตายอ่ะทำไมพี่ยูนไม่โทรศัพท์หาฉันน่ะ
อุ้ยคนตายนะคะคุณจีนขาใครจะมาโทรศัพท์บอกล่วงหน้าได้ล่ะคะ
จะจิ๋มมาแหละ ชอบไปเมาพี่ยูนอ่ะ แล้วเนี่ยแอบไปแช่งอะไรเขาไว้หรือเปล่า
อุ้ยจิ๋มเปล่าค่ะ จิ๋มไม่เคยแช่งใครนะคะ ไม่เชื่อสาบานให้ฟ้าผ่าตายทั้งออฟฟิศเลยก็ได้ เอ้า
เฮ้ย
แหมคุณจีนคะอุ๊ยเดี๋ยวเจ๊ว่าไม่ใช่เจ๊หรอก พี่ยูนตายอ่ะเพราะโดนคุณจีนด่าบ่อยๆจึงกะเลือกตายมากกว่า
เจ๊ติ๋มพูดอะไรอ่ะ
หรือว่าไม่จริงคะคุณจีน
ไม่จริง
คุณจีนชอบไปด่าพี่ยูนบ่อยๆอ่ะ
โอ้พอเถอะครับ คุณจีนครับ คือคุณจีนรู้จักบ้านพี่ยูนที่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ งั้นเราไปตามกันไหมครับ
อุ๊ยงั้นก่อนไปอ่ะเรียกว่าหาผู้ชายสักคนสองคนไปฝากพี่ยูนดีไหมคะ
ทะลึ่งเลยเด็กเล็กผู้ชายก็ต้องเก็บไว้ให้เจ๊เสียไปฝากพี่ยูนทำไมฮะ เสียของ
เฮ้ยสวยแล้วไงล่ะเจ๊ เจ๊จะไปขโมยของพี่ยูน พี่ยูนจะมาเคลียร์กับเจ๊แน่เลยอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว พี่ยูนขอโทษเจ๊ติ๋มขอโทษเจ๊ติ๋มจะไม่ขโมยของพี่ยูนอีกแล้ว คือถ้าจะมีอะไรจะเคลียร์เนี่ยนะคะ ฝากมาเคลียร์ผ่านคุณจีนได้เลยนะ ไม่ต้องมาเองเกรงใจ
โอ๊ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ก็ไฟมันก็แค่ดับ ไปหาไฟฉายมาก็หมดเรื่อง ใครมีไฟฉายไปเอามา
โอ้ไปหามา
แค่นี้ใครมีไฟฉายก็เอามา พี่ยูนมีค่ะ
หลังจากที่เราได้สตรอเบอรี่ชีสเค้กแล้วนะครับ เราก็แค่แต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่สด ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับ
โอ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ ใจจะขาดแล้วอะค่ะ
ไม่ได้
อะไร
เค้กของน้องเคนนั้นเป็นของพี่คนเดียวตบตีก็ยอมตบตีก็ยอม
ตบสิตบไปเลยนี่ เสียใจด้วยนะจ๊ะ กรรมการต้องได้ชิมก่อน เอาละนะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ให้ผ่าน
หน้าตามันดูดีนะ ดูติดติด
อร่อยละอร่อยละ
นี่มันเค้กบ้าอะไรเนี่ยทำเองป่ะครับ
ใช่ครับ
ให้ผ่าน
รูปทรงสวยงามประณีตใช้วัตถุดิบชั้นดี ชีสชั้นเยี่ยม ลองชิมดูสิ โอ้ เนื้อเค้กนุ่มลิ้นผสมกับชีสทำให้ยิ่งนุ่มลิ้นไปใหญ่เลย เค้กชิ้นนี้มีมิติมาก ให้ผ่าน
โจ๊ก ละเอียดมาก สู้ๆนะ เร็วเอาเลย
ผมพร้อมแล้วครับ ผมพร้อมแล้วครับป้าชี
ไปเลย นี่ชนะแน่
ผมพร้อมแล้วครับ
เหมือนจะไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่ดันพร้อมเฉยเลยอ่ะนี่โจ๊กเค้กแกเนี่ยทำเองเปล่าวะ
ไอพี่เมธ ยิ่งกว่าทำเองอีกพี่ นี่ฉันตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือด้วยดู เอ๊ะ
โอ้ เละ
นี่เชื่อแล้วค่ะว่าทำเองอ่ะถ้าซื้อที่ร้านเราได้แบบนี้นะต้องไปด่ามันหลายวันเลย
ลองชิมหน่อยแล้วกันนะครับ
ขอไม่ชิมได้ไหมจ๊ะ แต่ก็ขอชมนะว่าทำได้สมชื่อจริงๆเลยก็คือทำจนเละเป็นโจ๊กอย่างเงี้ย
โจ๊กเละ
งั้นขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม่ผ่าน
ว้ายไม่ผ่านได้อย่างยังไม่ได้ชิมเลย
แม่ คุณแม่
เอกลองหน่อย
โอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก นี่แกหน้าด้านออกมาให้ฉันชิมได้ยังไงเนี่ย โอ้ ให้คะแนนเลยนะ ไม่ผ่าน
อะไรกรรมการอะไร
ทำไมไม่ลองชิมหน่อยล่ะจะอร่อยก็ได้นะ
ดนตรีบิว
คุณนะครับ
เอาโจ๊ก โจ๊กวางไว้นั่นน่ะ รูปทรงบิดเบี้ยว abstract กลิ่นหืนหืน มันอะไรเนี่ยโจ๊ก ไม่ผ่าน
อะไรมาไม่ทราบ
ได้ทำไมแบบไม่ชิมก่อนอ่ะ
ใช่ยังไม่ได้ชิมเลยไม่ผ่านได้ยังไงเป็นกรรมการ
ไม่เป็นไรนะครับคุณโจ๊ก คุณยังมีโอกาสอีก2 ครั้ง ทำให้เต็มที่นะครับ ผมจะรอ
รับไปสิคะ
ไม่ได้พี่ยุนก็มาแล้วไงเคลียร์สิคุยสิไปดิ
พี่ยุนครับสบายดีหรือเปล่าครับ
โอ้ยคนตายไปสบายไปแล้วจะไปถามทำไมล่ะคะ
เอา
สบายดีค่ะ สบายดีแล้วกลับมาทำไมอะคะพี่ยุน
สบายดีแต่ฉันต้องทำงานนี่เล็ก
คุณจีนคะคนโบราณเขาว่ากันไว้นะคะ ว่าคนตายไปแล้ว3 วันเขาไม่ทันรู้ตัวค่ะ นี่ดูสิคะพี่ยูนเก็บของใหญ่เลยอะไม่ทันรู้ตัวจริงๆด้วยอะ
โอ้พี่ยูน
โอ้ ทำไมมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยคะ
โอ้พี่ยูนไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้วยังห่วงเรื่องงานอีกทำไงดีล่ะคะคุณจีน
ไม่รู้ไม่เคยตาย
งั้นถามคนที่เคยตายแล้วก็ได้ค่ะพี่ยูนทำไงดีอะคะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ทำไงเรื่องอะไรอะคะ เขาถามพี่ยูน พี่ยูนแค่อยากทำงานให้เสร็จ จะได้นอนตายตาหลับค่ะ
เห็นไหมล่ะเล็กบอกแล้วว่าพี่ยูนอะต้องห่วงเรื่องงานแน่ๆเลยอะ
พี่ยูนครับพี่ยูนห่วงงานใช่ไหมครับ แต่พี่ยูนห่วงงานก็ทำงานให้เสร็จสิครับ
เออ จริงด้วยงั้นเก็บห้องคุณจีนก่อน
คุณจีนครับไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้พี่ยูนเข้าไปทำงานแล้วครับถ้าเสร็จแล้วพี่ยูนคงไปครับไม่ต้องห่วงนะครับ
นี่พี่ยูนทั้งคนจะไม่ห่วงได้ยังไงล่ะ หรือว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้ตายอ่ะ
เอา
ขอโทษนะครับผมลืมเอกสารอ่ะ
นอกจากเอกสารที่ลืมแล้วนายลืมพี่ยูนด้วยหรือเปล่าพี่ยูนมาเอากลับบ้านไปด้วย
ผมบอกแล้วไงว่าอย่าพูดถึงได้ยูนตายไปแล้วผมไม่อยากเจอ
อะไรมาแค่นี้เหรอวะ
ขนาดญาติแท้ยังไม่อยากเจอเลยอ่ะเฮียสุดๆเลยอะค่ะ
อะไรเฮียนยายเล็ก
เด็กเสิร์ฟอย่างคุณทำได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะฮะ
งั้นเดี๋ยวลองชิมหน่อยดิ
เฮ้ย
โอมวิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง